กลับมาอีกครั้งกับงาน Sustainability Expo สองพันยี่สิบสอง งานมหกรรมด้านความยั่งยืนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียนสำหรับงานในปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ สาม ภายใต้คอนเซปต์ Good Balance Better World สมดุลที่ดีเพื่อโลกที่ดีกว่า ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ถึงวันที่ สอง ตุลาคม ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ คุณฐาปนะสิริวัฒนภักดี ประธานอำนวยการ Sustainability Expo สองพันยี่สิบสอง และกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการจัดงานครั้งนี้ว่า ต้องการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในสังคมไทยทุกภาคส่วน การร่วมกันสร้างสรรค์ประโยชน์ให้กับสังคมไทยในทุกมิติ ขับเคลื่อนสู่เป้าหมายด้วยความยั่งยืน และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในระยะยาว เชื่อมต่อไปยังภูมิภาคอาเซียนและสังคมโลก ไฮไลท์ของเราในวันนี้อยู่ที่กิจกรรมภายในบูธของ ThaiBev ThaiTalent ที่เวที Youth Stage โซน Better Me ชั้น G โดยมีการจัดเสวนาพูดคุยในหัวข้อ การพัฒนาเยาวชนสู่การเป็นนักกีฬาอาชีพ โดยใน session แรกได้รับเกียรติจากคุณนรวิทย์อุ่นแสงจันทร์ ผู้อำนวยการโครงการช้างเผือกโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี คุณอนบสิงห์โตทอง รองประธานสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ที่ขนทัพนักเตะมาร่วมสร้างสีสันมากมาย ร่วมด้วยคุณณรงค์วิทย์ฉายแสง ประธานที่ปรึกษาสโมสรฉะเชิงเทราไฮเทค เอฟ ซี และคุณสินทวีชัยหทัยรัตนกุล นักฟุตบอลสโมสรโปลิสเทโล และนายกสมาคมนักกีฬาฟุตบอลอาชีพเข้าร่วมพูดคุยให้ความรู้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ลูกหนังกับเยาวชนที่สนใจ
เด็กแต่ละรุ่นนะฮะประมาณสักรุ่นหนึ่งประมาณสักสิบกว่าคนเนี่ยเลี้ยงมาประมาณแปดปีสิบปีเนี่ยมันจะเหลือถึงบอลอาชีพอ่ะเพราะว่าประมาณสักสี่ห้าคนแต่สี่ห้าคนเนี่ยนะต่อไปตั้งแต่อายุสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเนี่ยอาจจะเหลือแค่คนหรือสองคนที่อยู่ชลบุรีคนไหนที่อยากจะสนใจเรื่องฟุตบอลเราก็ส่งให้เรียนอารมณ์ C license B license หรือ A license แล้วก็ทุกคนก็กลับมากลายเป็นโค้ชเยาวชนของเราหรือโค้ชที่อื่นเราก็พยายามส่งเสริมให้โอกาสเข้าไป
ส่วน section ที่ สอง ได้รับเกียรติจากคุณสมพรใช้บางอย่าง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย คุณนิพนธ์ชวลิตมนเทียน ประธานไฮเทคบาสเกตบอลคลับ และนายกสมาคมบาสเกตบอลแห่งประเทศไทย ดรอภิชัย ธีรรัตน์สกุล ประธานสโมสรแบดมินตันทีไทยแลนด์ ได้มามอบมุมมองและแนวคิดในการสร้างรากฐานของการสร้างคนกีฬาให้ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน
เราให้ความสำคัญนะครับในการพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลไปสู่ความเป็นทีมชาติ และก็ไปสู่ความยั่งยืนเนี่ยด้วยการที่เรา ใช้วิธีการของการสร้างนักกีฬาตั้งแต่ระบบต้นน้ำกลางน้ำและก็ปลายน้ำนะครับ ซึ่งเราจัดมาถึง สามสิบ กว่าปี ในช่วงระยะเวลาแรกๆเราคงต้องลงทุนนะครับ เพราะว่ามันยังไม่เห็นผลผลิต แต่ณวันนี้เนี่ยมันได้เห็นผลผลิตอย่างยั่งยืนแล้วว่าเมื่อจบรุ่นหนึ่ง เราก็จะมีรุ่นอื่นๆขึ้นมาทดแทน เราก็เชื่อมั่นว่าด้วยวิธีการอย่างนี้เราสามารถที่จะสร้างนักกีฬาเราให้ไปสู่ความยั่งยืนในอนาคตได้ครับ
ขอบคุณบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของคนกีฬา รวมถึงการสนับสนุนวงการกีฬามาตลอด เพื่อให้วงการกีฬาไทย เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน ThaiBev ThaiTalent สร้างคนด้วยกีฬา สร้างคุณค่าด้วย sportsmanship